สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ นี่นะครับเป็นเรื่องราวของ เจ้ากระจกกับโครงประทุนนะครับที่เราจะทำมาใส่มาสแตงตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่า ตอนที่เราทำตอนแรกมันเป็นหลังคาแข็งแล้วเรามาทำประทุนถูกไหม
ครับ
ปัญหาที่ทุกคนต้องเจอก็คือกระจกมันไม่เหมือนกันนอกจากการเบิกแล้วเราจะลองหาวิธีดูว่าเราจะสามารถปรับแต่งมันยังไงได้บ้าง นี่เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนที่เราจะเริ่มใส่องค์ประกอบแล้วใช่ไหมพี่ปิวเดี๋ยวต้องรอขัดสี
ใช่ ขัดสี
สักรอบหนึ่งก่อนแล้วก็
แล้วก็เริ่มประกอบ
อันนี้คือชิ้นส่วนขา
ชิ้นส่วนคือขาค้ำอีกที
นี้ คงต้องดำเนินต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอน การ นำรายละเอียดสำหรับ พวก part ส่วนประกอบต่างๆนะครับไปจัดการบูรณะให้มันออกมาเงางามก่อนกลับใส่กลับเข้าไปที่ตัวรถ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเคลียร์คิวว่างกันสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะได้ล้างแล้วก็ขัดสี ให้ออกมาเงากันทุกซอกทุกมุมเลยครับ นี่ เห็นไหมครับ แล้วเราก็มีเทคนิคการเอาสีหยอดเข้าไปในนี้นะครับ ก็จะได้เป็น ฝาลิ้นชักของมาสแตงที่ใหม่ทีนี้ของเราเนี่ย ที่เราต้องเอาซีเมนต์เหล็กมาทำนี่ก็คือ ตอนนี้เรา จะเปลี่ยนฝั่งไอโกะ
พอรถอาจารย์เปลี่ยนไปแล้ว
นี่ไงเห็นป่ะ เราแค่กระเทาะตรงม้ามันออกมาแล้วเราจะเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งนี้
เปลี่ยนมาอยู่ขวาแล้วให้มันแมทกันหมดเลย
โดยที่ ถูกต้องครับ กลับทุกอย่าง งานละเอียดเห็นไหมต้องค่อยๆเอาซีเมนต์เหล็กหยอดทีละนิดทีละนิดนี่นะครับ
คือเอาม้าออกมาแล้วมันมีรู
นั่นแหละ แล้วอันนี้ก็เดี๋ยวติดตามกันให้ดีเดี๋ยวเราจะได้
จัดจำหน่าย
จำหน่ายไว้สร้างสรรค์ได้ แล้วมันคงเป็นความใฝ่ฝันของผู้ชายหลายๆคนนะครับ ที่อยากจะมี เจ้ารถม้าป่าคู่ใจแบบนี้ ซึ่ง ถ้าในวันเนี้ยพูดกันตามตรง ถ้าเราพอมีกำลังหรืออะไรมากพอเราก็จะสามารถซื้อมันได้แต่ในณวันนั้น ต้องบอกว่าทุนทรัพย์หรือว่ากำลังอะไรต่างๆของเราก็ไม่ได้มีมากมายเพียงพอแต่เรายังเลือกที่จะพยายามสะสมอะไรทุกอย่างเพื่อรักษามันไว้ ตอนนี้ครับเราเดินทางมาจากสตูดิโอโรงรถนิยมนะครับเข้ามาที่กรุงเทพ จะมาหารุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับซึ่งเราได้ ไหว้วานเขาสั่งของให้เรานะครับเป็น interior ภายในของเจ้าตัว Mustang นะครับ นี่เป็นชุด safe kit นะครับทั้งสองอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาถามข่าวๆเขาว่า ของที่ส่งมาเป็นไงบ้างแล้วก็เราจะมีรายละเอียดต่างๆที่เราต้องสั่งอีก หลังจากการที่พี่โกไปรื้อค้นอะไหล่ให้เราชุดนึงนะครับก็ได้มาอย่างที่เห็นนะครับก็สภาพมือไม้ก็ เปื้อนกันไปตามระเบียบก็จะมีมาเพิ่มเติมก็มีกันโคลงหน้านะครับในส่วนของสปริงยางรองสปริงอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของยางกันตรงบริเวณหม้อน้ำนะครับอันนี้ยางรองฝากระโปรงนะครับอันนี้เลนไฟท้ายมีสติ๊กเกอร์ทั้งคันอันนี้มือเปิดในนะครับทั้งชุดเลย แล้วก็อันนี้ถุงฉีดที่ปัดน้ำฝนนะครับถุงฉีดน้ำแล้วก็อันนี้ชุดของไฟท้าย อะไหล่ทั้งหมดนี้ก็ตามที่เห็นนะครับเดี๋ยว คงต้องนำกลับไปที่สตูดิโอลงรถนิยมของเราแล้วก็เพื่อที่จะไปทำเจ้าตัวม้าป่าคะนองศึกของเรา ให้กลับมาได้สมบูรณ์วัสดุต่างๆ ของทุกอย่างนะครับที่เหลือของเจ้าม้าป่าของเราก็ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาเป็นที่เรียบร้อย นะครับมา อันแรกเลยที่เราจะไปนะครับก็คืออันนี้ก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตนำเจ้าเบาะชุดเบาะนะครับ ก่อนเลย นี่เป็นงาน custom made ของเราเองนะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยพี่หมอเอาวิทยุกะโหลกกะลาปลากระป๋องเก่าๆมาทำไม นี่แหละครับ ผมเป็นคนทำรถเนี่ยผมไม่ค่อยอยากที่จะเจาะรถหรือว่านำชิ้นส่วนอะไรที่มันแปลกปลอมเข้าไปติดกับตัวถังเท่าไหร่ผมก็เลยไปซื้อเจ้านี่มานะครับเก็บไว้ตั้งนานแล้วเป็นวิทยุ เก่านะครับ แล้วเราก็มาทำการ ใส่ลำโพงรถเข้าไป เดี๋ยวอันเนี้ย มันจะมาเข้ากับชุดนี้ คือเวลาเราจะฟังเพลงหรือว่าอะไรต่างๆเราก็วางไว้หลังเบาะ ก็เหมือนจะเปิดวิทยุนะครับเวลาเปิดอันนี้แล้วก็เป็นแจ็คเสียบอันนี้ก็จะดังเวลาที่ไม่ได้ใช้งานก็ไปเก็บข้างหลัง ครับเครื่องเสียงเราไม่ได้มีแค่อันวิทยุอันเดียวนะ ผมทำมา2อันเลยเดี๋ยวไปลองเลือกดูกันว่า ถ้าลงไปวางแล้วเนี่ยตัวไหนมันเข้ากันนะครับ ชีวิตผม3อย่างรถเสียงดนตรีแล้วก็หมา นี่ครับครบเลย ปึ๊บ ที่สุดครับที่ถ้าเป็นหนังที่เราไม่ได้สั่งมาเนี่ยเราคนไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะซับพวกนี้ใช่ป่ะ อย่างเงี้ยเราทำซับกลับไปได้ป่ะพี่สุด
มันมีบางอย่าง ไม่ได้นะมันเย็บไปแล้ว
มันเย็บมาแล้วใช่ป่ะเราก็ต้องไปซับที่ตัวเบาะแทน
อาจจะไปที่ว่าเราขึ้น
อ๋อ
ฟองน้ำอ่ะเราอาจจะต้องช่วยตรงนี้ขึ้นไปครับ
ทีเนี้ยปัญหาของคนเล่นมัสแตงนะครับอีกอันหนึ่งคือชิ้นส่วนบางอย่างที่เราแปลงของบ้านเราใส่เข้าไปเนี่ย หนังที่เราซื้อมา PVC ที่ซื้อมาเนี่ยมันไม่พอทีเนี้ยต้องมาหาเทียบที่ใกล้เคียงที่สุด อันนี้เดชะบุญของเรานะครับยังเหลืออยู่ นะครับนี่ ออกมาในมุมใกล้เคียงละนี่ครับสีไม่เพี้ยนกัน พอถ้าสีเพี้ยนกันเนี่ยรถ
แต่ว่า
หลุดธีมไปเลย
ความทนมันจะ
นี่ครับในระหว่างที่เรานำเจ้ามัสแตง ไปจัดการเรื่องเบาะนะครับตอนนี้ฝนตกเราหลังคาประทุนก็ไม่มีผ้าใบด้วยเราก็เลยติดฝนอยู่ตรงนู้นเลยฝากเขาไว้ก่อนแล้วก็มาจัดการเรื่องนี้ต่อทีนี้ตัวเลือกของเรา2อันนะครับสำหรับวันนี้ แต่จริงแล้วเราตัดสินใจแล้วแหละว่าเราใช้อันนี้ดีกว่าน่าจะดูเข้ากันมากกว่าแล้วเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ใส่คันอื่นนะครับ เดี๋ยวจะลองเสียงลำโพงก่อนว่ามันโอเคหรือเปล่า ถ้ามันโอเค ก็ดีไปแต่ถ้ามันยังไม่โอเคก็ต้องซื้อใหม่ ไปลองกัน ฝนหยุด ทำงานต่อครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองทั้งสองตัวเลยนะครับว่า คุณภาพ เสียงอันไหนมันดีกว่ากันแต่ว่าตอนนี้เอ็นเอียงไปทางอันนี้นะครับ เพราะว่าชอบที่รูปร่างหน้าตามันเดี๋ยวลำโพงค่อยว่ากัน อีกทีนึง การเลือกสรรของเราก็ จบลงสักทีหนึ่งนะครับผม ลงตัวที่ตัวนี้นะครับเพราะว่าใหญ่กว่า แล้วก็เดี๋ยวไป ตีปิดตรงนี้ให้มันเป็นตู้อีกสักนิดหนึ่ง ทีนี้เราก็จะได้ ความวินเทจเรากลับมาแล้วนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้ ไม่ต้องเสียใจนะไอ้หนูเพราะว่าเดี๋ยวเราเก็บไปใช้คันอื่นนะครับ เย้เย้ สิ่งที่เราอยากมาดูวันนี้คือตัวนี้นะครับนี่ ที่เป็นลักษณะรางน้ำ แบบนี้นะครับเราจะดูว่า ซึ่งรถของเราเนี่ยเป็นรถที่แปลงเป็นเปิดประทุนมันจะไม่มีตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำเพิ่มเติมเข้าไปแล้วก็ สิ่งที่เรา อยากได้เพิ่มก็คือเราอยากมาดูว่าตัวเนี้ย มันมีตัวล็อกผ้ากี่จุดนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อที่จะให้ผ้าล็อกกับตัวถัง นะครับ อันนี้เราเห็นแล้วมีตรงนี้ แล้วก็มีในส่วนตรงนี้ด้วย มีอีกชิ้นหนึ่ง นะครับซึ่งถ้ามันมีแบบเนี้ยของพรรคพวกกันเนี่ยอย่างน้อยๆเราได้รู้แล้วว่าเฮ้ย วิธีการทำของเรา มันจะไปในทิศทางไหนนะครับสำหรับมนุษย์แปลงอย่างเรา ในครั้งนี้รถเราเองด้วยยิ่งต้องละเมียดเลยนะครับทำไม่ดีอายหมาอีก <laughs> ไปครับ นะครับ อู่อีเกลียงนะครับนครปฐม ก็อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิด ตัวนี้น่าจะเป็น66นะครับแต่ว่าเป็น hardtop นะครับ เป็นคอกม้า กว่าที่รถคุณจะสวยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มาจากสภาพอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ค่อยๆปั้นค่อยๆเล่นค่อยๆทำกันไปเรื่อยๆแต่ตัวนี้โดนผมมากเลยอยากเอากลับ มีอยู่ครึ่งเดียวนะครับถอดทำอยู่ ตัวนี้น่าจะ68นะครับ hardtop ยิ่งจะใส่ ชุด kit fastback ด้วยเฟี้ยวเลยครับ สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ